สวัสดีครับวันนี้วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดบ้านเก่าขามนะครับ งานประเพณีทอดพระป่าสามัคคีนะครับ วันนี้นะครับมันมีหมอลำ นะครับประถมบันเทิงศิลป์นะครับมาแสดงนะครับที่วัดบ้านเก่าขามนะครับ เย็นวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ ประถมบันเทิงศิลป์เดินทางมาถึงวัดบ้านเก่าขามแล้วนะครับ วันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมนะครับที่กำลังติดตามรับชมประถมบันเทิงศิลป์อยู่นะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่วัดบ้านเก่าขามอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ก็ มาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ รถกำลังเพิ่งมานะครับ ตอนเช้านะครับ